Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER กันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ย เราได้ปล่อยคลิปการทำหมี อี โว หก ไปนะคะ ก็เสียงตอบรับค่อนข้างดีเลยนะ ยอดวิวล่าสุดที่เข้าไปดูนี่ก็เกือบพันวิวแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะ หลายๆคนที่คอมเมนต์ให้คำติชมกันเข้ามานะคะก็อะไรที่ดีก็จะขอน้อมรับไว้นะ แต่อะไรที่แบบต้องปรับปรุงนะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงในคลิปต่อๆไปให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำหมาป่า อี โว หก กันนะ skill ที่น่าสนใจของเจ้าหมาป่าตัวนี้นะคะ จะมีหลักๆเนี่ยสองอย่างก็คือเพิ่ม buff damage นะคะ ก็คือเราจะตีแรงขึ้นเวลาที่เราใช้น้องนั่นเองนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยจะช่วยปล่อยเวทในการโจมตีศัตรูด้วยนะคะ อันนี้คือจะเป็น damage หลักๆที่แบบมันน่าสนใจสำหรับเจ้าหมาป่าตัวนี้นะคะ สายธนูหรือว่าสายดาบนะคะ แนะนำให้ใช้เลย ยิ่งเป็นสายธนูนะคะ ยิงแรงๆอยู่แล้วยิ่งได้ buff โจมตีเข้าไปอีกนะคะ ดอกเดียวรับรองสะดุ้งแน่นอนค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำ อี โว ง่ายๆนะคะ แล้วก็สอนวิธีในการดู stat ว่าต้องดูแบบไหนยังไงนะคะ ถึงจะได้ อี โว หก ตัวนี้ควรไปต่อหรือไม่ต่ออะไรยังไง เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู เดี๋ยวจะลองตีดูเห็นไหม มันจะมี buff ออกมารอบๆนะคะ เราก็จะตีแรงขึ้น buff ตรงนี้ก็คือจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ไม่แน่ใจว่ากี่วินาทีเนาะ แต่ว่าตอนที่เราได้ buff เนี่ย มันจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะ จากปกติ ถ้าเกิดว่าตีไอ้พวกนี้อาจจะแบบเห็นไม่ค่อยชัดนะ เพราะแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วเนาะ ใช้กระบองตี ไม่ได้เอาดาบมาด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปตีไอ้ตัวใหญ่ตรงนู้น โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะลองไปโจมตีแบบธรรมดาแบบไม่มี buff ดูก่อนนะ ว่าจะ damage เท่าไหร่ โอเค damage แปดนะคะ เดี๋ยวรอ buff นี่ได้ buff แล้ว เราก็ตีไปอีกที อ่า damage สิบสามแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ สิบหก ก็คือ damage โจมตีเราจะเพิ่มมากขึ้นในขณะที่เรามี buff นะคะ มันไม่ได้แบบได้ตลอดนะ น้องก็จะช่วยปล่อยเวท เวทคือแบบมันไม่ได้โจมตีแรงมากนะทุกคน แต่แบบถ้าเราได้ buff damage มาแล้วเราแบบเป็นสายที่เน้นการโจมตีโดยตัวของเราเองเลย ไม่ได้แบบเน้นใช้สัตว์ช่วยอย่างเงี้ย ก็คือหมาป่าตอบโจทย์มากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำหมาป่า อี โว หก นะคะ ก็อยากจะขอทำความเข้าใจตรงกันนิดนึง ว่า เอ่อ การทำหมาป่าหรือว่าแม้แต่สัตว์อื่นๆนะคะ หลายๆคนถามเข้ามาว่าทำไมเราใช้ stat แบบนี้แบบนี้เหมือนกับพี่เป๊ะเลยทำไมถึงไม่ได้แบบพี่คะอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า stat ของสัตว์แต่ละตัวมันไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะคะ ก็คือ stat ของเราเนี่ยมันมีความแตกต่างกันถึงจะต่างกันแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกันด้วยนะคะ ซึ่ง เอ่อ ขอแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเราเอา stat ประมาณนี้แล้วเรายังได้ไม่เท่ากับในคลิป หรือตามสูตรของคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้เราลองผสมตัวใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ที่ stat แบบประมาณเดียวกัน ในส่วนของไอหมี อีโว อ่ะ มันทำง่ายนะคะ เวลาเราเลือก stat อ่ะ มันไม่ค่อยมีความคลาดเคลื่อนกันมากเนาะก็คือถ้าเราเลือก stat ใกล้ๆกับที่เคยบอกไป มันก็จะออกมาแบบ ใกล้เคียงกับที่เคยบอกเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเอา stat ที่มันเยอะเกินไป มันก็จะ overload กัน คือเหมือนแบบ overload ก็คือการเหมือนบวกบวกเป็นลบอะค่ะ ก็คือมันเยอะกับเยอะมาผสมกันอะมันก็เลยจะกลายเป็นน้อยอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนดูกันอีกทีแล้วกันนะคะ ว่าแบบเราควรดูยังไงเวลาเราผสมออกมาแล้วตัวนี้ควรเพิ่มตรงไหนลดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ทุกคนจะได้ไปดูเวลาผสมกันเองได้นะคะ คือมันไม่ ไม่มีสูตรอะไรตายตัวเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการเพิ่มโอกาสในการติด อี โว มากขึ้นเท่านั้นเอง แต่ว่าหมีเนี่ยคือค่อนข้างแน่ใจจากประสบการณ์ว่าถ้าทำตามนั้นก็คือได้แน่นอนนะคะ ตัวแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นหมาป่าธรรมดานะคะ เลเวล ยี่สิบห้า อันนี้จุดเกิดนะ จะเกิดอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ทั่วๆไปเลย เพื่อนๆสามารถไปหาจุดเกิดอื่นๆได้นะ แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำนะคะ ก็คือจะแนะนำเป็นตรงนี้นะ ตรงนี้คือหมาป่ามันจะเกิดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีพวกกิ้งก่าด้วยนะ ใครทำค้างคาวก็มาจับตรงนี้ได้นะคะ อ่า เราเจอแล้วนะ เดี๋ยวก็จับไปปกติเลยนะคะ ก็คือตีตีไปแล้วก็จับ น้องจะกินเป็นเนื้อธรรมดานะคะ เป็นเนื้อหลังขาวประมาณเก้าชุดค่ะ แต่แนะนำให้เอาไปเยอะๆเลยนะคะ อย่างพัดเวลาจับทีเนี้ยเอาไปเป็นกองสองกองเลยเนาะ เพราะว่า stat อ่ะมันตัวแรกมันค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะ ถ้าความคิดอะ แต่มันสามารถจับได้เรื่อยๆไง ก็ถ้าเราได้ stat ที่ได้มันก็โอเค แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องกดปล่อยไปนะคะ แล้วก็จับใหม่ ตอนนี้เราก็ได้ stat ที่เราต้องการกันแล้วนะคะทุกคน พัดจะใช้เป็นตัวหนึ่งเลือด สองจุดสาม นะคะ โจมตี หนึ่งจุดสอง กับอีกตัวเป็น สองจุดเจ็ด นะคะ โจมตี หนึ่งจุดหนึ่ง หรือถ้าใครที่แบบไม่ ไม่เอาตามนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ แต่ว่าหมาป่าร่างแรกนะคะ เลือดที่โอเคอ่ะ ควรเป็น สองจุดห้า ค่ะ แล้วก็ damage เวทเนี่ยควรเป็น หนึ่งจุดสาม แต่ตัวเนี้ยคือมันได้แค่ หนึ่งจุดสองเก้าแปด แต่ว่าพัดคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เพราะว่าคือมันเกือบสามนะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ตัวใหม่ดู อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการทำสมดุลสัตว์นะคะ เวลาที่แบบว่าเราได้สัตว์มาแล้วมัน status มันไม่ไปตามที่เราต้องการ หรือว่าแบบมันไม่เห็นตามสูตรที่เราทำตาม เอ่อ ยูทูบเบอร์คนอื่น หรือว่านัก cast เกมคนอื่นๆนะคะ ก็เรามีวิธีแก้โดยการไปเพิ่ม damage ตัวต่อไป อย่างเช่นตัวเนี้ยเลือดโอเคและ สองจุดห้า คือเลือดสวยแล้ว แต่ว่า damage มันยังน้อยอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะไปเพิ่มตัว damage ตัวต่อไปก็คือตัว King Wolf ปกติคนอื่นจะใช้ King Wolf โจมตี หนึ่งจุดสาม อย่างเงี้ย เราก็จะไปเพิ่ม King Wolf ที่โจมตี หนึ่งจุดสี่ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ stat ที่ผสมออกมาแล้วมันก็จะได้เป็นสมดุลมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหลังจากผสมเสร็จ เพราะอย่างที่บอกมันมีความคลาดเคลื่อนได้ ตัวต่อไปก็เป็น King Wolf นะคะ อันนี้จะเกิดอยู่ทั่วไปนะคะ เยอะมากเลย แล้วก็แต่ว่าแนะนำจุดนี้ก็คือมันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดเมื่อกี้เลยเนาะ เลยเข้ามาอีกนิดนึงตรงโขดหิน อาหารที่ใช้จับนะคะ ก็จะมีเนื้อแกะแล้วก็เนื้อคุณภาพสูงนะคะ Quality Meat Feed แล้วก็ได้ stat มาแล้วนะคะ แล้วก็ผสมตามนี้เลย โดยพัดจะใช้ King Wolf นะคะ ที่เลือด สองจุดแปด และโจมตี หนึ่งจุดสี่ นะคะ อ่า ได้มาแล้วนะคะ ติด Repair ด้วย การติด Repair เนี่ย มันก็คือการติดสถานะซ่อมแซมนะ เราจะต้องทำการซ่อมแซมน้องก่อนนะ ถึงจะผสมต่อไปได้ แต่ถ้าใครทำมาแล้วไม่ติด Repair แต่ว่า status ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าไปต่อได้นะคะ ไม่แย่ ตัวต่อไปก็จะเป็นหมาป่าทะเลทรายนะคะ อันนี้ก็เกิดตามทะเลทรายปกติเลยนะคะ เดินมาช่วงกลางๆ map เนาะ ก็จะเจอน้องยืนกันเกลื่อนกลานไปเลยนะคะ เลือกจับได้เลยว่าจะเอาตัวไหนยังไง ส่วนอาหารที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นถุงมันฝรั่ง เนื้อแกะ แล้วก็เนื้อคุณภาพต่ำหรือเนื้อหลังขาวนะคะ หลังจากที่เราจับมาแล้วเรียบร้อยนะ เราก็จะมาผสมเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอ repair ก่อนนะคะ ก็คือการติด repair เนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าถ้าเราจะทำให้ได้ อี โว หก จำเป็นจะต้องติด repair ทุกร่างนะคะ แต่ด้วยส่วนตัวพัดคิดว่ามันไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าบางทีเราเราทำมา status ดีๆนะคะ แต่ไม่ติด repair แต่ status ต่ำๆกับติด repair ซึ่งคือถ้า status มันต่ำอะ แล้วเราผสมต่อไปยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ต่อให้ติด repair ก็ตามนะคะ แต่ถ้าเป็น golem นี่เหมือนจะเกี่ยวนะ เพราะมีคนบอกว่าต้องติด repair ทุกร่างนะคะ ถึงจะโวหก แต่ส่วนตัวยังไม่เคยลองเลยไม่รู้ว่ามันจริงเท็จแค่ไหนนะ แล้วก็ลองมาผสมนะคะ โดยที่พัดจะใช้ตัว Desert Wolf เนี่ย เลือด สองจุดเก้า แล้วก็โจมตี หนึ่งจุดสี่ นะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ติด repair อีกหนึ่งร่างนะคะ ถือว่าสวยงามนะ แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้โวหกนะคะ อ่า stat โอเคเลยนะคะ เลือดเยอะนะ แต่ว่าเหมือนกับ magic เวทเนี่ย damage เวทเนี่ย คือมันน้อยนะ ปกติอาจจะต้องได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ถึงจะถือว่าสวย เพราะงั้นเดี๋ยวตัวต่อไปนี่น่าจะต้องเน้นที่ damage อะค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นราชาหมาป่าทะเลทรายนะคะ ก็จะอยู่ตรงแถวทะเลทรายเลย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรอยสักอยู่ตรงท้องนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูไม่ออกว่าอันไหนตัวคิง อันไหนตัวธรรมดา จุดเกิดนะคะ ก็ประมาณกลางแมปทะเลทรายตรงนี้เลย แล้วก็เยื้องๆออกมาหน่อยเนาะ อันนี้คือหาไม่ยากนะคะ เจ้าตัวนี้มันจะอยู่ตามทะเลทรายเยอะมาก อาหารที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นถุงมันฝรั่ง เนื้อแกะ แล้วก็เนื้อคุณภาพสูงนะคะ หรือเนื้อหลังเขียว แต่ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ ก็คือพัดจะไม่ไปจับเองค่ะ พัดจะซื้อเอานะคะ หลายๆคนที่ผสมสัตว์ก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นี่ก็แนะนำนะคะ ก็คือเราไปซื้อสัตว์ในตลาดหรือว่า trade house ได้เลยนะ มัน มันสะดวก เพราะว่ามันสามารถที่จะเลือก status ได้เลยว่าเราอยากได้ status ประมาณไหน คือตัวหมาป่าร่างสุดท้ายของพัดเนี่ยคือมันแบบมันขาดตรง damage นะคะ แล้วมันก็น่าจะหา status ยากก็เลยซื้อเอาดีกว่าเนาะ เนี่ยเราก็สามารถเลือกแล้วก็กดซื้อได้เลยนะคะ โอเค นี่ไงได้แล้ว ก็พัดจะเลือกเป็นตัวที่ stat เลือด สองจุดเก้า นะคะ ก็คือเป็นเลือดปกติ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เน้นมากนะคะ แล้วก็โจมตีเป็น หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้คือจะเน้นโจมตีนิดนึง เพราะว่าตัวที่เราได้มาเนี่ยค่ะ มันโจมตีน้อยอ่ะ ปกติมันจะต้องตีโจมตี หนึ่งจุดเจ็ด แต่ว่านี่มัน หนึ่งจุดหก ก็เลยจะไปเพิ่ม damage ตัวสุดท้ายดูนะ แล้วเรามารอดูกันว่ามันจะได้ อี โว หก หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตไปเวลแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่เวลเสร็จ โอเค ตอนนี้เราก็อัพเลเวลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามารอลุ้นตัวสุดท้ายกันว่าจะติด อี โว หก หรือเปล่า นี่นะคะ status ก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าไม่ติด repair ร่างสุดท้ายนะคะ แต่ก็คงไม่เป็นไร เรียบร้อยค่ะ ได้ อี โว หก มาแล้วนะคะทุกคน สรุปว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะคะ ก็คือขาด damage ก็เพิ่ม damage ขาดเลือดก็เพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ย แต่ระวังนะคะ อย่าไปเพิ่มทั้งเลือดทั้ง damage นะ มันจะทำให้แบบ overload กันนะ แล้วมันก็ไม่ได้ อี โว หก อาจจะได้แค่ อี โว สอง หรือหนักเข้าก็คือ อี โว ศูนย์ ไปเลย ก็เหมือนกับเราดูง่ายๆนะคะทุกคนว่าถ้าสัตว์ของเราที่เราผสมมาเนี่ยมันเลือดน้อยตัวต่อไปเราก็ไปเพิ่มเลือด แต่ถ้ามัน damage น้อยเราก็ไปเพิ่ม damage นะคะ แต่ว่าถ้าขาดทั้งเลือดทั้ง damage เลยอันนี้ควรทำใหม่ดีกว่านะคะ ไม่คุ้มที่จะไปเสี่ยงเพราะว่ามันมันมันขาดเยอะเกินนะคะ แล้วก็มันเสี่ยงที่จะไม่ติด อี โว หก ด้วย ก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้ามีเวลาก็จะเข้ามาตอบให้นะคะ แล้วก็ใครที่รอคลิปอื่นๆนะ เช่นการ อี โว ค้างคาว หรือว่า อี โว โกเลมนะ ก็ค้างคาวเนี่ยทำเสร็จแล้วนะคะ รอตัดต่ออย่างเดียว ส่วนโกเลมเนี่ย เป็นไปได้ก็อยากให้ไม่ต้องหวังเลยก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ คืออยากทำให้ได้เองก่อนนะคะ ถึงจะแบบมาทำคลิปให้ทุกคนดูได้นะ เพราะถ้าทำไม่ได้แล้วมาสอนอย่างเงี้ย มันก็มันก็ดูแปลกๆอะค่ะ เอาเป็นว่าถ้าทำได้เมื่อไหร่นะคะ จะรีบมาลงคลิปให้แน่นอนนะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนอดทนรอกันนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้การศึกษาอยู่สักพักหนึ่งเลยนะ กว่าจะทำได้ หรืออาจจะนาน <laughs> อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะ สำหรับวันนี้นะ ถ้าเกิดว่าพูดผิดพูดช้าหรือพูดเร็วอะไรไปตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย